ดูกันนะ แม่กลับมาแล้วแม่กลับมา สภาพอะไรวะเนี่ย อะไร ใครทำวะ ใครทำ ว่าไปเปิดกู ว่าไปเปิดกู ใครมันเป็นคนทำ ใครทำกูเจอตัว นี่หลักฐานใครทำใครทำไม่ต้องมานี่นี่หลักฐานนี่นี่นี่ตัวแสบนี่ตัวแสบฮะไม่ต้องไม่ต้องมาเบียดไม่ต้องมาเบียด โอ้โห อะไรอย่างนี้ โอ้โหเลิกงานมาเหนื่อยๆกลับมาเจอมาแสนรักแสนรักต้องหายเหนื่อยกูเหนื่อยหนักกว่าเดิม กูไม่เปิดก็ต้องลองใหม่ไปเลยสิจ้า โอ้ my god อยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่อยู่พอดีค่ะแม่ค่ะกะทีอยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่ค่ะกะทีช่วยแม่ไปสิเก่งไหมคะ อะไรกันครับเนี่ยน้อง